ข้อมูล
พ่อมูลหน่อเรือง
อ๋อหน่อเรือง
แม่ชื่อแม่ล่าหน่อเรือง
ข้อมูลแม่ล่า
เดี๋ยวผมอัดต่อนะครับ
อ่า
พี่ข้องใจไหนพี่ถามต่อฮะให้หลวงพ่อเขาเล่าบวชพศเมื่อไหร่
แล้วครูบาเมื่อเกิดครูบาได้ประมาณ ไม่กี่ขวบไม่รู้ 4-5 ขวบ ก็เลยได้ไปอยู่กับ พ่ออุ้ยตาพงป่าแม่อุ้ยคำพงป่า ที่ถือว่าเป็นปู่ย่าบุญธรรมเลยนะ
อ๋อ
แม่อุ้ยนิ่วหน่อเรือง อยู่กับสามตายาย ซึ่งแม่อุ้ยนิ่วนี่เป็นมีศักดิ์เป็นน้องของแม่อุ้ยคำพงป่า
อ๋อ
เพราะแม่อุ้ยนิ่วนี่ เป็นแม่ของพ่อครูบา ฟังเข้าใจเนาะ
พี่ถามต่ออยากได้พี่อยากได้จะเขียนตรงไหนบวชอายุเท่าไหร่อะไรรายละเอียดบวชที่วันไหนพี่ถาม
อ๋อ
ตั้งแต่บรรพชามาครับสมรส
ครูบาได้เรียนโรงเรียนประถมอะไรหรือเปล่า
เรียน เกิดแท้ๆแต่มันไม่ตรงนะเอาที่มันมีทะเบียนดีกว่าเนาะถ้าอย่างนั้นมันจะเขวกัน
ครับ ครับ
ที่จริงเกิดแต่ปีมะโรงแต่นี่มันเกิดเป็นปีมะเสงที่แจ้งเกิดนะ วันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2508 จริงมัน 2507
ค่ะ
ตรงกับ เดือน 5 เหนือแรม 4 ค่ำ เกิดเวลาประมาณตี 3
อืมจำแม่น
แม่พูดว่าเวลาเกิดนี่มี สายลบพันคอ เหมือนสายบาทเหมือนสาย
อ๋อ
หลังจากนั้นก็อยู่กับสามตายายพ่ออุตาแม่อุความพงปาพ่อแม่อุ้ยนิ่วหนอเรืองอยู่ด้วยกันนะ แต่ซึ่งเป็นคนแก่มากๆ3 คน
อืม แล้วเรียนแล้วครูบาเกิดที่บ้าน
บ้านเลขที่ 73/1 หมู่ 6 บ้านหัวดง ตำบลหัวมุง อำเภอสารพี
อ๋อเกิดสารพีไม่ใช่เกิดที่นี่
จังหวัดเชียงใหม่ไม่ใช่ที่
อ๋อเป็นคนสารพี อืม
วัยเด็กนี่ ชอบเล่น ก่อเจดีย์ทราย ปั้นพระพุทธรูป
อ๋อ
แล้วไม่ค่อยคุกคีใครเยอะ
พวกเราก็ชอบ พระก่อเจดีย์พวกเราเนาะ
ชอบเอาผ้าขาดมาทำเป็นธงปักเจดีย์
เหมือนพวกหนูเลย
แล้วตอนเด็กๆเลย
แล้ว คุณสมบัติพิเศษนี้ เวลาไก่ดิ้นตายต่อหน้าเอามาเสกแล้วมันคืนละ ไก่ตัวไหนตายใหม่ๆเอามาแล้ว
อ๋อ
เอามาใส่บันไดแล้วก็ จะใช้ไม้เคาะ
ทำเป็นเป่าเสกคาถา
เอามันเสกคาถาให้ขึ้น
ให้ชีวิตมันขึ้นมาเนอะชีวิตมันขึ้นมาเนอะมันก็คืนมาจริงหมดนะ
อ๋อเหรอ
ทุกตัว
โรคปาฏิหาริย์นะที่หนู
อ๋อ
เนาะ เป็นตั้งแต่เด็กๆมาเลย
แต่ตอนนี้กำไก่ มาทำละ ตอนนี้จะเป็นปวดเข่า เวลา
เป็นโรคธรรมชาตินะ
ไม่ใช่เวลาถ้าปวด ต้องมีคนถือตีนถือเท้าขึ้นมาให้ตั้งแบบนี้เหมือนตีนไก่ตอนที่เราเอา ขึ้นนะ
อืม
แล้วจะหาย
อืม
ยกขาแล้วศอก
เหมือนตอนที่เอาไก่ยกขึ้นแล้วเอาหัวมันซุกแล้วต่อยนะ
อื
อืม
ม
แต่ก็ไม่ได้เป็นตลอดนะเป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้ง
ถ้าโจร เข้าตาโจรแท้ๆก็ผีก็จะมาบอกเลขหวย เนี่ยถ้าไม่มีเงินแท้ๆมันก็จะมาบอกหวยให้เราแต่ให้ไม่ให้เล่นเยอะ
อ๋อ
ทีละ2 บาท3 บาทผีก็มาบอกให้
แล้วก็ได้ตังค์
เลขที่จำสมัยนั้นสุดมากเลข ไม่92ก็93เนี่ย ถ้าไม่มีเงินอีกนะ ถ้าโจรสุดๆผีจะมาบอกเลขให้เรา
อืม
แล้วเขามาบอกให้ไปขูดเอาผ้าแต่เราไม่เอาเรากลัว
อ๋อไปขุดสมบัติขุดพระอะไร
ขูดสมบัติ แต่เราไม่แก่เอา
อ๋อ ก็กลัวเนาะ สมัยเราเด็กๆเราฟังนะยายปู่สูงเฝ้าทรัพย์อะไรไปขุดสมบัติของเขามาก็มาตามอะไรเงี้ยแล้วเรากลัว
แต่นี้เขาไม่ตามเราเขาต้องการให้เราเนาะแต่เราไม่กล้าเอา เราก็ไปดูนะมันก็มีจริงนะ
อืม
อ๋อ
มันจะก็ไม่คูดก็ไม่ลึกหรอก คืบเดียว
ใช่เขาจะขึ้นมา
แต่ไม่เอามา
สมบัติเขาจะขึ้นเขาจะลอยขึ้นมา
มาเขาไปเจอหัวพระทองเลยเป็นทองคำ
อืม
แต่ไม่กล้า
แล้ว ครูบาบวชเป็นเณรได้หรือเปล่าคะ
เป็นเนน
หรือว่าบวชเป็นพระเลย
เป็นเนนก่อน
เป็นเณรมาก่อน
เพราะยัง ถือศีลอุโบสถศีลตอนอายุ9 ขวบ
ถือศีล
ถือศีลแปด
ศีลแปดนะ
ถือศีลแปด9 ขวบแต่ไม่ใช่ยังไม่ใช่เณรใช่ไหม เป็นเด็กธรรมดาแต่ว่าถือศีลละโอ้
วันพระต้องอยู่ ต้องถือศีล
อ๋อ
ไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน ที่บ้านเขาไม่มีพระเอารูปกระดาษที่หนังสือรุ่นเก่าพี่ศรีพายนึกว่าที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ <laughs> ก็เอาสีเอาแน่นะมาติดอ่ะ
อ๋อ
ตั้งใจนะทุกอย่างอยู่ที่ใจจริงๆนะ แล้วก็ เป็นอยู่อย่างนั้นนานไหมคะกว่าจะ
นานเพราะจะทำอะไรก็ไม่ได้เพราะ
ต้องเลี้ยงย่าเนี่ย
สามคนนี่ยังไม่ตาย ตัดสินอะไรไม่ได้สักอย่าง
อ๋อ ต้องเลี้ยงคนแก่แก่มากๆเลยเนอะ
เนี่ยคนเก่ เก่มากมาก80กว่ามันเก่ป่านไหนดู
โอ้
80
แล้ว เขาก็ทำงานอะไรกันไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
มันไปทำงานอะไรได้ โคตรเก่
อ๋อ เราครูบาทำไงหาอะไรเลี้ยงเขาแบบไหนอะ
ก็รับจ้างบ้าง ถ้าเขาปลูกถั่วเหลืองแล้วก็ต้องไปรับจ้างปลูกถั่วเหลืองรับจ้าง ถอน กระเทียมตามไร่บ้าง รับจ้าง โบกขุดดินช่วยเขาบ้าง
อืมเก็บผักบุ้งตำลึงไปขาย
ผักบุ้งผักตำลึงใบพลู ใบตองอย่าง
ไม่มีอายไม่มีเขินอะไร
คำว่าไอไม่มี
อย่างเงี้ยไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองเอาซะเลย
เก็บหอมที่มันเหลือจากเลือกเขาแล้วก็ไปรับไปเก็บหอมเล็กๆ
อืม
อืม
ครูบาบวชวัดไหนครับ
วัดหัวดง วัดบ้านเกิด วัดหัวดงตำบลขุมมุงอำเภอสารภี
อืม
บรรพชาเป็นสามเณรตอนนั้น เดือนเมษา ปี28
อ๋อสามเณร
บวชกัน4 รูป ที่แรกเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ก็งานบวชก็มีการขี่ม้าเนาะ คนเหนือนี่จะขี่ม้ากัน มีซอมีขับของคนเหนือ
อืม
สังฆทานคนละ6 ชุด รวมกัน4 4 24เนาะ
อ่า
นิมนต์พระ20กว่ารูป แต่ครูบาไม่ออกค่ามโหรสพ เขาเลยไม่ให้ ไม่จัดรวม
เอา
เพราะเราไม่มีเงินให้ค่ามโหรสพ
โอ้โห
หมู่3งานนั้นก็เลยจัดบ้านใครบ้านมันไปเลย
อ๋อ
เลยไม่ได้ไปจัดรวมกันที่วัด เพราะเราไม่ออกค่าให้เขา
อ๋อ
แต่จะไปอาศัยเขา ตอนบวชเขาก็ขี่ม้าเนาะ มาเยี่ยมวัดบ้านเราเนาะ แต่เราก็คุณย่าก็ร้องไห้หลานไม่ได้ขี่ม้า3 คนเขาก็ได้ขี่ม้า
อืม
อืม
มาแล้วก็พระอุปัชฌาย์นะครับ
พระอุปัชฌาย์พระครูชัยศรีละวิมล ชัยศรีละวิมล
ไม่ใช่สิ
สมสุตินทโร ชื่อ วัดพระนอนหนองเพิ่งอำเภอสารพีเจ้าคณะอำเภอสารพีใน ขณะนั้นเป็นอุปัชฌาย์
อืม
อยู่เป็นเณรมาก็เริ่มดัง มีคนมาขอน้ำมนต์มีคนมา
อ๋อเป็นเณรนี่เริ่มทำพิธีนู่นนี่ได้แล้วอะไร ทำมาเรื่อย
คนมันศรัทธาว่าเข่ง
ๆโอ้ศรัทธาในความเคร่ง
คนก็ ความเข่งในเสขียวัตร ลาภสักการะเริ่มมีมาคนก็ เราก็เริ่มอึดอัดแล้วเพราะพระทั้งวัดเขาไม่ปล่อยเขามาหาเราหมด
เอา
บางครั้งครูบาขึ้นเทศการเทศมีเป็นสิบ เณรพระมีเป็นสิบน่าจะได้คนละกันละกันเขามารวมให้ครูบาหมดแล้วพระองค์อื่นมันมองกูยังไง คุณ คิดว่าจะได้แล้วกับไม่ได้สักก่อนเนี่ยครูบาเขามาประเคนครูบาหมด
เอา อืม
เป็นคนมีลาภสักการะมากกว่า
อืม
อืม
แต่ท่องสวดมนต์เก่ง พรรษาเดียวได้หมด7ตำนาน12ตำนาน
โอ้โห
อื ม
จำได้แม่นยำ
จำ เป็นคนจำได้ไหม
เจ้าปัญญาเลยเนาะ อืม
เมื่อเป็นสามเณร ตอนบวชเป็นสามเณรใครก็ไม่เป็นเจ้าภาพนะ
อืม
โตแล้วไม่อยากเป็นเจ้าภาพอานิสงส์ไม่ดีหรอกบุญไม่เยอะหรอก
เอา
อืม
ตอนเป็นสามเณรปฏิบัติดีตอนจะอุปสมบทมีแย่งกันเป็นเจ้าภาพเนี่ยใครก็อยากเป็นเจ้าภาพอุปสมบท
อืม
อืม ตอนบวชเป็นพระนี่ปู่ย่าสิ้นหมดแล้วหรือว่ายังอยู่
เดี๋ยวย่าคนเดียว
เหลือย่า
ที่
ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ที่เขารอแม่รอลูกสาวเขาอะอ่า
แม่
อืม
แล้วมาถึงปี 2529 เดือนพฤษภาวันอาทิตย์เดี๋ยววันที่ 25 พฤษภาคม 2529 อุปสมบท ที่วัดหัวดงเหมือนเดิม
อืม
พระครูชัยศรีรวิมลโสมสุตินทโลวัดพระนอนหนองพึ่งสารพีเจ้าคณะอำเภอสารพีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูปุญญาภิวัฒน์ วัดขัวมุง เป็นพระ กรรมวาจาจารย์ พระครูอินโสมประภากโลวัดหัวดง สารพีเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ครูสวด ได้ฉายาที่เรียกฉายานี้ ไปขอกับอุปัชฌาย์ ที่วัดพระนอนหนองพึ่งสารพี ได้ฉายานันทโก
แปลว่าอะไรนะ
ผู้ไพเราะ
อืม
ผู้ไพเราะนันทะ
พูดไปแล้ว
โอ้ยขอฟังผลิตคำ
แล้วบังเอิญพระที่ไปขอ ฉายาครูบาเป็นเจ้าคณะตำบลเนาะ ไปด้วยกัน พระสององค์ไปด้วยกัน กับเจ้าอาวาส บังเอิญอดีตของ เจ้าคณะตำบลนะ ฉายานันทโก
อืม
ชื่อครูบาบุญมานันทโกแต่เป็นพระที่ตนี ขายตั้งแต่ห่อหมกขึ้นอีกอะ เขาได้ฉายาครูบามาถึงครึ่งทางเขาบอกโอ้ยถ้าเอานันทโกเนี่ยมันจะเหมือนครูบาเราเหนื่อยหรอเดี๋ยวมันจะตนี กลับไปขืนไม่เอาฉายานี้
ไม่เอา
กลับทั้งคืนเลยนะเจ้าคณะจังอำเภอก็นอนแล้วไปเรียกตะโกนบอก เจ้าคณะอำเภอก็ตกกระจายว่าเอ๊ะมาทำไมดึกแล้วมาทำไมเมื่อกี้ก็กลับเลย ตะโกนบอกฉายานี้ไม่เอา
อ๋อ
ขอเปลี่ยนฉายาให้หน่อยดูปัญหามีเยอะเลยนะฟังแล้วเป็นเรื่องตลกเจ้าคณะอำเภอว่าทำไมไม่เอาฉายาโอ้ย ครูบาองค์ก่อนฉายาเนี่ยตนีที่สุดขายทุกอย่าง
อ๋อ
กลัวครูบาที่จะอุปสมบทครั้งนี้กลัวเหมือนพระองค์นั้นเนี่ย ก็เลยขอเปลี่ยนเลยเป็นนาถสีโล
อ๋อ อ๋อ
เลยตั้งใหม่เป็นนาถสีโล
ทุกวันนี้ก็เป็นนัตถสีโล
นาถสีโลแปลว่าผู้มีศีลเป็นที่พึ่ง
อย่างน้ำว่า ครูบาเจ้า เนี่ยต้องมี
อันนี้เป็นคำพื้นบ้านชาวบ้านยกย่องเอง
อ๋อคิดว่าจะ
ไม่ได้เป็นตำแหน่ง
ต้องมีความรู้อะไรมากมายขนาดไหนถึงจะได้ตำแหน่ง
ถือว่าเป็นผู้มีบุญมีบารมีถึงเรียกเป็นครูบามีความรู้
อ๋อ ก็เห็นว่ามีครูบาเยอะไปหมดถึงบอกเอ๊ะ
อันนั้นมัน
คนที่จะได้เป็นครูบาเนี่ยต้องมีตำแหน่งอะไรยังไงหรือเปล่าอะไร
นะตอนนี้มีปัญ ต้องเป็นผู้ที่ชาวบ้านยอมรับมีบุญมีบารมีแต่เดี๋ยวนี้อุตริเสแสร้งแกล้งกันเป็น
เดี๋ยวนี้เยอะนะ
ก็ใช้ครูบานำหน้าเลยใช่ไหมครับ
เยอะเยอะเยอะ
ถ้าเป็นภาคกลางภาคอื่นก็ใช่ไหมพระครูอย่างนี้ไง่
ใช
ใช้พระครูเยอะถ้าเป็นภาคกลาง
แต่ก็ไม่ถึงขั้นพระครู
นี่ใช้ครูบา
บางองค์บวชปีสองปีก็เป็นกันแล้ว
ใช่ใช่ตั้งเอง
ตั้งเองหรือเปล่า
ตั้งเองตั้งเองตั้งเอง
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เนี่ยเมื่อก่อนนี่คำว่าครูบาจะมีครูบาศรีวิชัยครูบารุ่นใหม่ที่เขายอมรับขอโทษนะมีครูบากับครูบาบุญชุ่มเท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้เต็มเกือบ
อืม
อืม
เมื่อก่อนนี้จะเรียกครูบาหนึ่งต้องเรียกพระที่พรรษา 70-80 แก่ๆมีความรู้มีบารมี
ค่ะค่ะ
แต่ก็ยกเว้นที่ผู้มีบุญบารมีก็จะเรียกเป็นครูบา
อืม
คำเรียกครูบาเนี่ยทีนี้ เมื่อก่อนครูบาก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะบังเอิญไปที่วัดดอยคำที่พืชสวนโลก พระไปด้วย5 รูปชาวบ้านไปด้วยหลายสิบคน
อืม
ก็ไปเดินไปเจอคนตาบอดคนหนึ่งที่มันอยู่บนลานพระธาตุดอยคำ ใครก็ผ่านไปผ่านไปแกก็เอาไม้เท้าที่แก มาพาดใส่ครูบา
อืม
โอ้ครูบามาเมื่อไร
เอาตาบอด
ตาบอด
อืม
แปลกนะ
ชาวบ้านก็เลยแปลกทุกคนก็แปลกไม่เคยมาด้วย แล้วตามันบอดด้วย
เอา
ทำไมเรียกครูบา ชาวบ้านที่ไปด้วยก็เลยเอามาเรียกเป็นครูบา
อ๋อตั้งแต่นั้นมา
เพราะว่าแม้แต่ตาบอดยังเรียกเป็นครูบามันรู้ได้ไง
ได้น้ำมาจากคนตาบอด
ได้นามมาจากคนตาบอด
อืม
เป็นเรื่องเหลือเชื่ออีกแล้ว
มันได้จากคนตาดี
อือฮึ เนี่ยถ้าทำเป็นหนังจะเป็นจะง่ายเลยนะ
แต่มันละเอียดเนาะมันแต่ครูบาอาจพูดจะไม่ปฏิปต่อมันเยอะเกิน
ใช่มันต้องมากกว่านี้แต่ว่า
อืม
เอาเท่าที่จำได้คร่าว
แต่ก็จำได้หมดนะแต่มันต้องใช้เวลาเยอะ
ๆอืม ทำเป็นหนังแล้วบอกว่านะ
อุปนิสัยนี่ชอบเป็นคนยุติธรรม
อืม
ไม่ถูกไม่เอา
อืม
ถ้าไปรดน้ำดำหัวบ้านใครรวยๆก็ใส่ของนิดเดียว ถ้าใครจนๆก็ให้เยอะๆ พอ
บ้านเขา
บ้านนอกเวลาไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ใจแห่กันไปเนาะครูบาเป็นเจ้าของ เป็นผู้จัดการเรื่องข้าวของ
อ๋อ
ถ้าบ้านไหนรวยเนาะกูใส่นิดเดียว <laughs> บ้านไหนจนเนาะกูก็ไปไว้เยอะๆ
อืม ความยุติธรรม
อย่ามองข้ามคนยากคนจน
อืม
ห้ามเด็ดขาด ยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ คน ไม่สมประกอบนี่ จนถึงปัจจุบันจิตยังเป็น เมตตามากๆ
อืม ความเมตตาต้องมีนะ บางคนก็มองผ่านๆไม่สนใจไม่อะไรดูหมิ่นดูแคลน
ปูปลาอะไรไม่เคยฆ่า
อืม
ครั้งหนึ่งไปเห็นเขา วางยอไว้เนาะ ทางเหนือเรียกว่าจ๋ำ โอ้ยกูลองไปโยกยอเขาลักโยกเขา
ตอนนั้นโตหรือยังคะ
ก็คง มาอันป.3 ป.4 อยู่กันเนาะ
อ๋อยังเป็นเด็กอยู่
โยกขึ้นมา โอ้ยได้ปลาแหลดอ่ะเขาเรียกอะไรที่ปลาแหลมๆไม่ใช่ตัว
ซิว
ปลาเข็มอะ
ใหญ่
ปลาเข็ม
ปลา
ๆคนเหนือเรียกปลาแหลดอ่ะ
ปลาหลด
ปลาโหลดบ้านเราปะ
ปลาหลดปลาปากแหลม
กูว่าขี้กลัวเนาะมันไม่มีเกล็ดเนาะปลานั่นนะ นี่ขยะแขยงมันเยอะเกินนะ
ขยง
มันเยอะ
เอา ยอวางวิ่งแล้ว ทีนี้ไปเห็นเขาตกเบ็ดเนาะ เขาก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ปลาหมอเดี๋ยวก็ได้ปลาหมอเดี๋ยวก็ได้ปลาหลิม กูไปตกกับเขากูก็ไม่ได้สักทีปลาไม่ยอมกิน
ทำบาปไม่ขึ้น
แล้วก็ครั้งหนึ่งก็เลยเขาเอาอะไรเป็นเหยื่อนะอ๋อเขาเอาปูเป็นเหยื่อตกเบ็ด แล้วก็ไปเหยียบรูปูตามคันนาเนาะ
อุ่นนิ่ม
กูบอกก็เลย เอามือล้วงนึกว่าเป็นปูล้วงออกมาเป็นงู หลังจากวันนั้นถึงวันนี้
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
โอ้โห
มันก็เป็นเรื่องที่
คนไม่ทำบาป
คนทำบาปไม่ได้
เราทำบาปไม่ขึ้นด้วย นะไม่ทำบาปแล้วทำไม่ขึ้น
อืม
คนยากคนจนมีตายก็ไปนอน ช่วยหุงข้าวหุงแกงให้เขา
อืม
ถ้าคนรวยไม่ไป
แล้วกว่าจะมาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่วัดไหนมาก่อน
อยู่หัวดงนะที่วัด
อยู่ที่นั่นเลยแล้วก็มานี่เลย
บังเอิญวัดที่นี่มีครูบาบุญมาทีตะสัทโธอยู่ที่นี่ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยแต่ปิดบังตัวเองไม่มีใครรู้จัก
อืม
แต่ครูบาเลื่อมใสข้อวัดปฏิบัติท่านมากๆแต่ท่านเป็นคนโขมุงสารพี ตำบลเดียวครูบา
ครูบาบุญมาเนี่ย
เป็นสามเณรที่ต้มน้ำให้ครูบาศรีวิชัยกิน ต้ม
อ๋อคน
ครูบาก็อยากเห็นอยากมากราบท่าน ขออนุญาตเจ้าอาวาสว่าขออนุญาตจะไปบ้านเด่นอำเภอแม่แตงจะไปกราบครูบาบุญมาเจ้าอาวาสก็เอตโลใส่ไม่เคยออกวัดแล้วออกไปทำไมแล้วไปหลงแล้วชาวบ้านจะมาแห่ ด่าข้าเนี่ยจะมาทุบข้าเนี่ยเพราะชาวบ้านหวงครูบาหรอก
อ๋อ
เจ้าวัด
ไม่เคยออกไปไหนปกติ
นะจะไปทำไมแม่แตงนู่นสมัยนั้นมันไกลลูกแม่แตง กูเลยไม่ได้มา
อ๋อ
กูอยากมาบ้านเด่นอยากมาเห็นครูบาบุญมา อยากมากราบมาไหว้ พอครูบาบุญมานี่ก็มีเกศามีผ้าอังสะครูบาศรีวิชัยหรอที่นุ่งตายนะ พูดได้3 วัน ครูบาบุญมา นั่งสมาธิตาย
เอ้า
อ๋อ
เจ้าวัดก็ด่าเรา เสือกอ้างไปโน่นอ้างไปนี่เขาตายแล้วเนี่ย เพราะเขาถือว่าครูบาพูดไปไหนนี่ต้องมีเหตุ
โอ
เพราะครูบานี่
้ วาจาสิทธิ์นะ
เจ้าวัดเชื่อแบบนี้ อ๋ออยากไปก็ไปข้าจะเหมารถให้ข้าจะไปด้วยหรอก คนก็เต็มหลังรถนะสมัยนั้นบ้านนอกนะรถปิกรถสี่ล้อรถ เจ้าคณะตำบลก็มาเจ้าวัดก็มาเราก็เป็นพระเนาะ
แต่ว่า
2 พรรษา
พระผู้ใหญ่นั้นเขารู้กิตติศัพท์ครูบาอยู่แล้ว
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขารู้ แล้วก็โอ้ยขาดรองเท้าอย่างดีลูกเฮ้ยรองเท้านันยางสีเขียวนั่นนะสีขาวนะกูขาดกูจะได้ออกวัดครั้งนี้ครั้งแรก ขาดอย่างดีดีใจว่ะ
ดาวเทียม ดาวเทียม
ดาวเทียมกัน
นันยาง
ดาวเทียม
คุณขนีบใช่ไหมคะ
อันนี้ไปดาวเทียม
หนีบนะที่ ข้างสีเขียวนั่นนะ แล้วก็บนสีขาวนั่นนะ
ครับ
ดีใจ คนเยอะกูไม่ไปเงินเลย มี11 บาท เอาฝากเงินไปหน่อยเพราะชื่อว่าถ้าใส่10 บาทกลัว10หายเพราะคิดถึงเหมือนคำหย่าไปสมัยนั้นเนาะใบ10ก็เลยใส่11 บาทเลยไม่ให้มัน10หายฝากมาทำบุญ
อืม
เจ้าว่าไม่เอาไปด้วยกัน
อ๋อ
บอกว่าจะไปจะไปเขาตายแล้วก็ยังไม่ไป อ๋อถ้าไม่งั้นไม่นั่งด้านหลังก็ไปนั่งหน้าดีกว่าเจ้าคณะตำบลเจ้าวัดยอมเสียสละเพราะรู้ว่าครูบาเข่งไม่นั่งกับคนบ้านเนี่ยก็เลยเอาไปนั่งไว้หน้ารถ
อืม
ก็เลยมางานศพ
อ๋อ
มางานศพก็เลยว่า คิดอยู่เฝ้าศพก่อนสงสารไม่มีอะไรใครเฝ้า บังเอิญว่าก่อนวันปิดศพเขาก็นิมนต์ มหาจำรัดจากลำพูนมาเทศน์การวัดศรีแหล่วัดศรี
อืม
ปัจจุบันคือเจ้าคณะจังหวัดลำพูน พระราชปัญญาโมลี
อ๋อ
เขาก็นิมนต์มหาจำรัดมาเป็นเจ้าอาวาสเถอะไม่มีใครแล้วหมด แกนั่งบนธรรมะแกบอกพระองค์นั้นจะเป็นเจ้าอาวาส
ชื่อมหาครูบานะ โอ้ย
แกก็ไม่รู้ตัวว่าแกซื้อได้ยังไงไม่รู้ท่านไม่รู้จัก
เขาก็ไม่รู้จักครูบาอ๋อ
ชาวบ้านมันจะเอามาทำไมพระผอมดำ อุตส่าห์ศพนี่ยังไม่ได้เผาจะได้เผาอีกศพหนึ่งเลยเพราะครูบาเป็นคนผอมโอ้โหรูปเก่าๆนี่ดูไม่ได้ดำผอม
อ๋อ
เหมือนคนเป็นเอดส์นี่ คนก็ ชาวบ้านครึ่งหนึ่งก็เอาครึ่งหนึ่งไม่เอาอ่ะไว้
อืม
ครูบาก็ไม่ได้อยากเป็นเจ้าอาวาสครูบาก็กลับนะ
จะได้เผาอีก
งานศพเสร็จครูบาก็ไปอยู่ที่สารพีก็ไม่สบายใจเป็นห่วงศพ
อืมเรายังไม่เผา
ใครจะดูแลน้อง ทั้งที่เป็นลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัย เราก็นั่งรถมา หนีเจ้าวัดมากลัวเขารู้ ขึ้นมอเตอร์ไซค์เขามาจากหน้าวัด <laughs> ชื่อนายดีสันดงดีแล้วก็ขึ้นมันมามันบอกว่าท่านจะไปไหนอ๋อเราจะไปอำเภอ <laughs> ก็หลอกมันนะมาถึงอำเภอสารพีเสร็จก็ขึ้นรถเมล์ขาวลำพูนมาลงที่ ประตูช้างเผือก ก็มีใครไม่รู้นะ ออกค่าโดยสารให้ท่านไม่ต้องออกนะออกให้
อืม
มาถึงประตูช้างเผือกกูจะมาแม่แตง เงินมี220 บาท มีคนไม่ลืมออกค่าโดยสารให้ กูเลยไม่หมดสักบาท
อืม
มีคนส่งเคราะห์กู
อ๋อ
มาถึงปากทางนี่ไม่รู้จะเข้ามาได้ไงเพราะถนนไม่ได้ลาดยาง
อ๋อที่ตรงนี้มานี่นะ
ก็เลยจ้างรถพ่วงรถสามล้อพ่วงมาส่ง มันเอาเรา15 บาทลูก เงินกูเลยเหลือ200กับ5 บาท
โอ้
ก็
โห ร้องโฮเลย
มาเป็นห่วงศพเนี่ย มาดูศพศพเน่าเป็นหนอน
ว้าย
อืม
เป็นหนอนเลย แล้วปกติใครดูอะคะ
ไม่มีใครดูเลย ทิ้งท่านไป
อ๋อ อืม
ท่านมาอยู่นี่ได้แค่พรรษาเดียวคนก็ไม่รู้ลึกๆท่านคือใคร รู้ว่าเป็น ครูบาศรีวิชัยบวชให้นะ ครูบาศรีวิชัยบวชให้ เป็นลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัยไม่มีใครรู้
อืม ที่ อ๋อหลวงพ่อบุญมานะ
เจ้าวาดองค์เก่าอะเนาะหลวงพ่อขึ้นแต่
เป็นคน เป็นคนต้มน้ำอุ่น น้ำร้อนให้ครูบาศรีวิชัยกิน
อ๋อ
หน้าที่แกสมัยนั้น
อ๋อ
แต่ไม่มีใครรู้
เนี่ยเรากล่าวถึงตรงนั้นด้วยขลังเลยมานี้ท่านมรณภาพนี้ท่านจะมาแล้วมาถึงตรงเนี้ย
เนาะ เนี่ยถ้าเกิดครูบาไม่เล่าอย่างนี้ประชาชน
ท่านมรณภาพนะ
หลายๆคนอาจจะไม่รู้
8 กุมภาพันธ์
8 กุมภา
31ครูบาบุญมา นั่งสมาธิตาย
อืม
แล้วอาจารย์อีกองค์หนึ่งที่เป็นลูกศิษย์เอกของครูบาศรีวิชัย อยู่ที่บ้านถวายบ้านแกะสลัก ชื่อครูบาเบ้าโสภา ครูบาโสภา ชื่อแท้ๆชื่อเบ้า
อืม
ตาย18 กุมภาพันธ์
เอา8แล้วก็มา18อืม
ครูบาศรีวิชัยตาย20 กุมภาพันธ์
อ๋อ
นี่ให้ฟังนะ ครูบาเกิด20 กุมภาพันธ์
เอา ครูบาศรีวิชัย ตอนที่ท่านมรณภาพครูบาเกิดหรือยัง
อย่าง
อ้าว
อืม
20 กุมภาพันธ์ 81มรณภาพ ลูกศิษย์ที่อยู่สืบบารมีมาที่วัดเข่งคือครูบาโสภาเบ้า อยู่ที่บ้านถวายหางดงครูบาบุญมาเนี่ย ก็ศรัทธาเลยไปอยู่กับครูบาเบ้านี่ต่อหลังจากครูบาศรีวิชัยมรณภาพ ครูบาเบ้าไปตาย18 กุมภาพันธ์
อืม
ครูบาบุญมาอยู่มาจนถึงหลายสิบปีเนาะ แกมาตาย8 กุมภาพันธ์ ทำไมมันตรงกันหมด
อืม